Morning.
บรรยากาศตอนเช้าประเทศ netherlands ก็สิขาวอักลากสักหน่อยหนึงกับหน้าต่างพี่น้องเอ้ย เล่นอีหยังก็บ่รู้ดอกพี่น้อง ผมก็ยาวแล้วแม่ซีมอนก็ทันได้มีเวลาตัดผมสั้นให้ซีมอนเลยเฮ็ดแต่งาน
Fenna, jij moet die Lego mannetje helpen. Help! Help me! Help me!
พุ่นดินน้ำมันปั้นเล่น
Help! Help me!
ผมยาวคักยาวแน่พี่น้อง
Help! Help iemand!
สิเป็นผู้หญิง แล้วที่นี่
Ga iemand mij helpen?
เว้าคุยกับพี่ภาษาดัตช์
Kijk! Ah! Ga mij helpen!
พุ่นพ่อออกกำลังกายแล้วไปนอนแอด แลดอยู่พุ่นเมื่อยแอแลดแล่นออกกำลังกาย
Ga mij helpen, Fenna! Kijk die mannetje.
ซีมอนคุยช่วยด้วยช่วยด้วย
Hij heeft hulp nodig.
ภาษา netherlands ภาษาอังกฤษรวมกัน
Ja, ja.
พุ่น สนุกสนาน เล่นพ่อน้ำลายก็จะยืด ผมยาวแล้วแล้วก็สิได้เฮ็ดคลิปวิดีโอซีมอนไอ้ตัดผมก็สิตัดยากบ่เนาะเริ่มแย่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ผมยาวแล้วแล้วก็ทันได้ ตัดจักเที่ย
Hij heeft een led.
ดินน้ำมัน กับบรรยากาศตอนเช้าๆ
Oei. Geef daar, ik wil niet hebben.
ประเทศ netherlands เย็นๆ หนาวๆพี่น้องเอ้ยแม่ซีม่อนก็สิไปเฮ็ดงานแล้วมาถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆให้พี่น้องได้ชมหน้าที่พ่อเลี้ยงดู
Ik ook niet. Help me. Help me.
ในวันหยุด
Ja.
แม่ไปเฮ็ดงานตอนเช้าพ่อก็มีหน้าที่วันหยุดดูแลสองแสบ <laughs>
Ja.
ช่วยด้วยช่วยด้วยเพิ่นพี่น้องซีม่อน
Oké.
แม่ซีม่อนกับภาคพ่อได้คลายเครียดขำขัน ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้า อันนี้ก็จะเป็นคลิปปล่อยให้ซีม่อนเว้าอยู่ผู้เดียว แม่ซีม่อนก็จะตั้งกล้องไว้
Zo lang mogen.
<laughs>
Nederlands mensen kan niet thuis praten. Doe de papa. <laughs>
ถ่ายคลิปหัวเราะเสียเส้นเสย <laughs> ซีม่อน